มาทางนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กินแอปเปิ้ลจ้า
แอปเปิ้ลจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องสุผู้คนจ้า มื้อนี้มาพ้อกับแม่ชบาอีกแล้วในช่องแม่ชบาพาแซ่บ อันนี้เป็นคลิปแรกที่กลับมาจากไทยเด้อจ้ะ นี่กำลังเกี่ยวข้าว เพิ่งลงเกี่ยวเมื่อวานนี้มื้อแรกจ้ะ แม่ชบามาฮอดตั้งแต่วันศุกร์ มื้อนี้วันอังคาร มาฮอดบ้านหนองคาย ออกจากกักตัวจ้า หือ ข้าว ข้าว ชบาน้อยอันบ่ลึงไผจักคน บ่มีฮอดเวลาสิเฮ็ดหยัง พู้นเห็นบ่พู้น อันนั้นก็มีคนเกี่ยว จ้างเพิ่นมาเกี่ยว จ้างรายชั่วโมงจ้ะ ชั่วโมงจักบาทบ่ลืมถาม อันนี้ก็ อันนี้ฝั่งนี้เป็นพ่อ อันนี้จ้างเพิ่น คลิปนี้ถ่ายตอนกำลังสิเที่ยงเด้อจ้ะ ใกล้สิเที่ยง ใกล้สิเที่ยงละ เที่ยงอัน 11 โมงครึ่งละ อันนี้เป็นนาแม่ชบาเองจ้ะ แม่ชบาเขาจะออกมาอันไปหาซื้อกับข้าวมา เป็นนา อันนั้นผาด่างเขียวนี่เป็นอันห้วย เดี๋ยวมื้อหน้าเขาสิพาไปเบิ่ง กัด อันนี้รถไถ อันนี้เป็นเถียงนา เถียงนา เถียงนา อิหยังลูก แซ่บบ่
แซ่บบ่
แซ่บบ่ แซ่บจ้าตะลูก
แซ่บจ้า
ชบาน้อยกะไห้ ถ้าบ่มีแม่ต้องอยู่นำกันตลอด กักตัว 14 มื้อ โอ้ย อันว่าแม่นไปติดคุก 14 ปี <laughs> ทรมานหลาย เพราะว่ามีลูกแหม คันบ่มีลูกบ่ส่ำใดดอก มีลูกบัดนี้มันไห้เนาะ เด็กน้อยมันเคยออกข้างนอก พุ้นเป็นห้วยเด้อจ้ะ เป็นห้วย เป็นแม่น้ำนะ เกี่ยวได้บ่ทันหลาย หัวแต่เริ่มเมื่อวานนี้เนาะ ทางพุ้นเกี่ยวแล้วบ่ล่ะพุ้น ทางพุ้น ทางนี้เกี่ยวแล้วจ้า เมื่อวานนี้มื้อแรก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้ๆ จ้ะ เป็นไดน้ำ ไดน้ำ ไดไว้ถ้ารดผักรดหยังมา นี่เป็นหม่องที่เพิ่นเกี่ยวแล้วเมื่อวานนี้ อันนี้เป็นหม่องที่เพิ่นเกี่ยวแล้วเมื่อวานนี้ ทางนั้นบ่ทันได้เกี่ยวอยู่จ้ะ พุ้นก็เป็นต้นยางบ่ทันใหญ่ พุ้นส่ำแขน ผักขา ชบาน้อย ชบาน้อยกินแอปเปิ้ล นี่ผักขา ต้นบักม่วงบ่มีหมาก ถ้าเป็นหมากดกดกเนี่ย อันย้อยลงดินดกหลายนะ หมากใหญ่ ทางนี้ก็ข้าวล้มพู้น บ่ทันได้ชินประเทศไทยปานใดอยู่ เป็นคนไทย 100% แต่ว่าเวลาที่เราไปอยู่ประเทศอื่นมาจั่งซี้ มันสิแบบจั่งใดล่ะ กลับมาประเทศเจ้าของมันสิเป็นแบบ เป็นต้องปรับตัวนะ เวลากลับไปญี่ปุ่นก็ต้องปรับตัวอีกเด้อบัดนี้ ลมเย็น ลมวอยวอย บ่ทันหนาวเดะ แต่ว่าก็ลมเย็นดีนะ แต่ว่าก็ร้อนอยู่นะเวลาไปเกี่ยวข้าว เดี๋ยวตอนบ่ายสิลงไปเกี่ยวข้าวอยู่ ถ้าลูกนอน สิเอาลูกนอนเปลไว้ อันนี้ก็ต้นบักมี่ บักมี่พันธุ์อิหยังเกาะ พันธุ์อันนวลอันใหญ่ๆ เห็นไหม บรรยากาศดีๆ นะแม่ชบานะ ข้างๆ อัน เลิกลงไปหั้นก็เป็นห้วย มีห้วยอ้อมนานะ แต่ว่าฝั่งพุ้นบ่มี ฝั่งพุ้นเป็นสวนยาง เลยบ่มีห้วย เอา มี มี เอาลูกไปใส่ละ ตาย มันแล่นลงห้วยแล้วติ โอ้ พุ้น <laughs> อันนี้ก็ต้นบักตะกบเด้อจ้ะ ต้นบักตะกบไปเฮ็ดฮ่ม แต่ว่าบ่ทันได้เป็นฮ่มดอก มันทันได้พุ่มใหญ่ มันสูงอยู่ แต่ว่าพุ่มมันบ่ค่อยหนา ตัดออก มันงำต้นบักม่วงงำหยังหั้นนะ เลยตัดออก เถียงนา เถียงนานี่แม่มานอนนาเด้อกับพ่อ เขาไปกินข้าวบ้านแล้วก็ออกมานอนนา เพราะว่า มานอนเฝ้าหนองปลาที่มีผ้าด่างเขียวอ้อมน่ะ คนมาลักซอดเอาเทื่อนึงแล้วก็เลยพากันได้ออกมานอนนา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอีกนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ไห้อยู่เบิดมื้อน่ะนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรก แม่ชบาบ่ทันได้มีเวลาเฮ็ดคลิปอยู่เนาะจ้ะ เดี๋ยวคันลูกลึงลูก <laughs> คาวาอี้ คันลูกลึงแล้วบุกอันหยังแล้วก็สิ บัดนี้ก็สิลงคลิปซุมื้อล่ะจ้ะ จั่งใดก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ชบาคือเก่าเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะ
เออ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาใส่บ๊ายบาย ส่งจูบนำ เอ้ย
บ๊ายบาย